สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศพ่อแม่พี่น้อง เขยหล่ากะสิมา หั่น ผักกาดขาวพี่น้องแล้วก็ หมู สิกินสุกี้มื้อนี้ อาหารแลงพี่น้องมื้อนี้สุกี้ กินแบบง่ายๆพี่น้อง แช่น้ำเกลือก่อนพี่น้อง ทางหลังติดโซลาร์เซลล์อยู่พี่น้อง
เออยิงไว้ เอาสายมาแน่ โอ๊ตสายมันออกมาในดอกมันน่ะในแผ่นมันน่ะ
หมูเฮาก็ นี่พี่น้องแช่แข็ง แช่แข็งพันเอาเลย
เออแบบนั้นแหละ
หั่นง่ายคือกันเลยพี่น้องเฮาแช่แข็ง พันเอาโลด นี่ ซ้ำสิเป้นี่
เฮ็ดยังนะเฮ้ย
สุกี้
ลูกข่อยบ่มาซั่นบ่ จ้าแล้วไหมลูก
ทุจ้าลูกทุจ้า
จ้าแล้วไหมลูก
เอาตัวแข็งๆเลยมาหั่นเอาแบบนี้เลย
จ้า
มันจังเปป้า
ไม่ใช่กุ้งไป
ยังป้า
กุ้ง
กุ้งอยู่ตู้เย็น
เฮ็ดทีเลย
เออตัวสิบ่เตมัน
นี่
ขาดบ่เฮ้ย
มันก็เลย
เอาค่ะเฮ็ดค่ะ
หั่นหมูสมัยใหม่พี่น้องเอ้ย
เอามา
มันสิบางคักคือหยังนี่ นี่ บางเสียบเลย
ไก่มันจะไม่ตก
หนังมันก็ง่ายอีก ถ้ามันนั้น ฮ้อนแล้วมันยาก เพื่อสิเข้า
ไปสู่ในสากแจบอกเลื่อนมาเอาแจไปให้ ไอเลี้ยงกุ้งนะ
หอยเลี้ยงย่างแม่เลี้ยงหอยเลี้ยงย่างกุ้ง
โอ้โห
ตกลงเจอจังไดกันแน่เดียวนี่
เฮ้ยแกละว่าไอ้ฮีบอกโล300เด้อ
หัวโลใช้สั่ง
หมอผู้ใดเลี้ยงกุ้งเลย
จ้า
ปูฮิปเลี้ยงกุ้งสูย่าปลาลุงเนี่ยลูก
ได้ยินแต่แม่น้ำ
โอ้พวกนี้ บางคักขนาดพันเอาเลย
เห็นนั่นแล้วพ่อสีต้มเอาได้เขาบริยะ
คักขนาดพี่น้อง
โอ้ย
มันยังกินบ่ได้นะลูก
กุ้งนะกุ้งนะย่างบ่ได้บ่
แต่จะย่างลายของเขาเว้ย
โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
ครั้งแรกเองว่า
โอ้ยสุกี้สุกี้ยัง
เอออันนี้ไอ้สุกี้แต่จะกินห้อยลวกน้ำ เพราะว่าอีแคทกับซ้ำเองกับซ้ำเห็นเนาะ
ของกูมา
หอยมันเป็นอะไรบ่ได้บ่ซะ
เจ้าไปสั่งกัน เพื่อตั้มมาผีกหาไม่แค่ตั้มมาผีกว่ะ
มีที่ถือนั่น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 
เออแม่ใหญ่เอ้ยไปย่างทำแม่ใหญ่เอ้ยไหนไหนจะโตสองโต
เบิ่งนี่เบิ่งนี่อีช่างนะ อีหยังคือเป็นตะคือลืมคือคำแท้
โอ้ย โอ้ย
อ้ายไปทางใดเลย
ในกูหาเอ้ย
เสียงสนั่นพี่น้องเอ้ยป้าดำก็สิ ย่างกุ้งใช้ป้าดำ
สบายดีพี่น้องที่ย่างกุ้งพี่น้อง
นี่ป้าดำสิย่างกุ้ง
เอิมได้แม่ใหญ่สิย่างแล้วลูก
ได้กินอยู่ดอกคนหนาเอ้ย
อย่าไปขาไปไก่เต้าไร
โดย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 อันนี้ตั้งหน้ามาให้ไหน
โอ้ย
มันสิบางคักขนาดเลยพี่น้อง มันแข็งเลยเอามาพันนอน สไลด์เลย
เออมานั่งแม่ใหญ่ นั่งลงดีๆลูก
ตีไม่ได้ พันชุบลูกพันชุบ ชุบก่อนเด้อ
เย็นมือขนาด
เล็กเล็ก เล็กที่ย่างอยู่ใน
พอบ่แม่
อ๋อ เอาขึ้นอีกดู เออพอละพอละ มันหลับแซงอันตอนเสียบเต็ม
มาห้ามจากกูไพ่เด้ออีแม่มาหาเนี่ยพี่
ไพ่สิย้านได้กันคูไพ่ฮะ ขอโทษขออภัยเดี๋ยวพี่น้องเก็บเอา
โอ้ยเตาปูอัน เตาปูรู้หันป้าโต
เสียบก้อนต่อไฟน่ะ
ไพ่ย่านเราได้กันคูไพ่
นั่ง
หน่วยหนึ่งลูกเจ้าได้ลูกเอ้ยเตาน่ะ
นั่งลงลูกนั่งลง เออนั่งลงลูก
ได้กินอยู่ดอกพ่อนาเอ้ย
นั่งลงลูกจ้ะ
อืม มาอยู่ไอ้มี
โอ้ อืม มีโตแม่ก็นะ
ส่ำนี้พอดีเนาะ พ่ออยู่บ่หมู่นี่
เอาอี
ยัง
เอาอี
ไปเลย
บ่เอานะเอาหมดอยู่แล้ว
เออเอาไปอีกพ่อกินยังไง
และทงจะนะจะคนไปใส่ เสียบขอทอด
ค่ำพี่น้องตะเวนตกแล้ว
มาเสียบเล็กนี่
บรรยากาศก็สิโอ้
โอ้
จักแม่นหยังแม่นยา
วุ่นวาย
วุ่นวายขนาดเลย
บรรยากาศแพงมาก
<laughs> บรรยากาศแห่งกระอุบเอา เอาเอาบ่ได้ยากกันน่ะอ้าปาก
อืม
<laughs> ว้า บ่ได้ปัญญา บัดนี้อ้าปากบ่อ้าถ้าวันนี้เนาะ
บ่ได้แต่บ่ได้ชื่อแม่น้ำเส้นเนาะ น้องอันกระท่อมอัน แก้มทาง
สินอนนอกบ่ บ่ปะ
อย่านางบ่กล้านอน
<laughs> รถวื่นมาวื่นมานอนบ่หลับซะเนี่ย
เราก็บ่ขอเทียบได้ดอกบ่เป็นงาน
กลางคืนมันบ่มีแล้วเนาะปะ คันงานน่ะแม่นอยู่
บ่เป็นงานเป็นงานก็หัว ว่าแล้วมันเป็นงาน
บ่มีรถคนดอกเนาะ
อืม
น้อยนักแหละ บ้านเรามันบ่มีรถแล่นตลอด24ชั่วโมง
โอ้มีเนาะ
ค่ำมาแล้วก็ ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็หมดรถ
มาเลย ไปก็เก็บตู้เฮือนไฟเฮือนมัน
เสียบขอทอดไฟมาสิเบิดน่ะ
แม่น
เห็นหูก็ได้ปะ
ปีนไปทางใดป้าโซลาร์เซลล์
จาก
ปีนไปใส่กระท่อมบ่
ปีทางหน้าฮะ
ปีนใส่ทางบ่
สั่งหอยนะป้าก่อนสั่งหอยน่ะ
จักนำปลามิน ในปลามินจักสิสร้างน้ำไผ แล้วเพราะว่า หอยมือ ก็เลยอดกินพี่น้องเอ้ย
ถ้ากินหอย
หากินหอย เฮ็ดคักพี่น้องเอ้ยสูตรนี้ คักขนาดเลย
ถ้ากินหอยไปดูแม่หมอมีออกเลย
<laughs>
เอาเลยแม่หมอมีจะเฮ็ดจังซี่
เบิ่งปลาดำนำบัดนี้พูน
ย่างกุ้งพี่น้องเอ้ยจักสิแม่นย่างกุ้งหรือสิแม่นเผากุ้งเลยตัวนี้
นั่นแหละป้าเอ้ยมันจัง นานเมิด
ฮ้อนๆพอมาให้กันเขาเตาอีกเลยกันเราอาบน้ำมาคักแน่คักแน่
<laughs> คักแน่ครับบ่คักแน่บ่ ข้าวเต้าเพราะว่า มันอีกบัดนี้
เขาเตามันก็ห่วย
แต่มื้อนี้ไคแต่มันก็บ่ค่อยร้อนปานใดเนาะป้าเนาะ บางเว้นก็คือว่าลมแหน่
เออลมอยู่เย็นนี่ก็ได้
แต่ค่ำนี่ผัดอยากชะงัดอีหลี
เขียดแต่สิคักเนาะ
เขียดนะป้า ออกลายและเขียดน้อยนี่ ว่าสิไปหาเยื่องแมง จุดจี้ผัดตามตะไคร้ผัดโอ้ยมันบ่แม่นยามมันสิมีอยู่ป้า
จะได้กองขี้ข้วยกับขี้งัวก็เห็นอยู่กองละสองสามโต
คันยามมันอีหลีก็พู้นแหล้วเนาะเดือนหกพู้นแหละ
โอ้ยฝนตกแล้ว
เดือนห้าเออฝนตก
โอ้ยขั้วเดียวก็เก็บบ่ไหว
ยามนั้นหลายโพด คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายด
กำลังเหือ กำลังเหือย่อยเลยนี่
ี